ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႃးထူပ်းမႃးၺႃးၼႃႈၶၢဝ်ႇၶဝ် ၼႂ်းလၢႆးၵၢၼ်တႆးသယၢမ်းထႅင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ ยี่สิบห้า หก လိူၼ် ပီ สองพันยี่สิบเอ็ด ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ อ่าพี่น้องเขาค่ะอย่าไปเน็ตอิ่มเน็ตมือกันค่ะเนาะมังเจืออันมืออันอิ่มอันมือนี่ก็อ่ามันเป็นสังนี่ค่ะเนาะอันไปอิ่มไปมือนี่ก็เขาคำมาด้วยข่าวแทงนะครับมันนี่ก็ข่าวอ่ามีหลายปอดหลายหูหลายหูข้อข่าวบุตรดีมาพังมีน้องเขานี่ค่ะเนาะในรายการไต้สยามมื้อไหนก็มีหลายอันหลายเมียวอยู่เขาข่ากัดด้วยกันกัดถ่อมด้วยกันค่ะอ่าว่าจะเป็นลองอ่าการหากินเลี้ยงต้องมึงได้พอทองก็หยาบแล้วก็การลองจุ่มอ้อยหลีอ่าจุ่มยิบกองกลางเก็บคอนอ่าจอมในกาดเจ้าในเมืองได้พอทองนะครับเนาะแล้วก็แทงลองหนึ่งก็ผู้ลักก้นโจรก็เหลืองหนานะครับอ่ามีสามหัวข้อข่าวเจ้าในเสียฝั่งในพี่น้องเขาว่าเป็นตีละลายนะครับเนาะเขาขากัดด้วยอ่าจุ่มยิบกองกลางก่อนนะครับเนาะอ่าลองเก็บคอนเฮ็ดให้บ่มีกุนเมืองเมืองใต้ปอดหองในอ่ามือเหลียวข้างอ่าข้างป้องนี่ครับเนาะข้างป้องอยู่หยับยินเจอว่าถูกจุ้มยิบกองกลางเขามาเก็บควานจุ้นในวันไหนเนาะเขาขากัดด้วยหัวข้อข่าวในนี่ครับเนาะซึก ที เอ็น แอล เอ เก็บควานจอมห่านขายโคในเวียงน้ำคำซึก ที เอ็น แอล เอ เก็บควานเหม่อไล่เหม่อนี่ครับเนาะแจกไว้แจกไว้แห้งหลีกอ่าเล่ไม้พ้นเจ้าห่านขายโคในกาดนำคำจี้สั่งให้อ่อนกันกว่าเสือขวัญปันเขาว่าไหนนะครับเนาะมือว่าวันที่อ่าเช้าสี่หกเดือนปีสองพันยี่สิบเอ็ดยามกลางเหนือซึกตะอ้างเทียนอีหนึ่งโคกนเมืองสีเอาเวอแห้งหลิกอ่าเล่ไม้พ้นเอาไว้แห้งหลิกเล่ไม้พ้นนะครับยันเนาะแจกบันจอมห่านขายโคในกาดเล่จอมหิมหอมกาดในเวียงน้ำคำจีตอนหมู่จีจึงได้ปอดห้องเฮาอ่อนกันกว่าเสือสร้างขวัญปันเขาจอมหนังปันไว้เฮ็ดอ่าแห้งหลีกนั่นว่าไหนนี่ครับเนาะอ่ามันเคยหมายถึงว่าซึกเอียนเทียนอีในเฮ็ดตั้งไว้กัดนี่ครับเนาะเฮงอ่าเสือตั้งไม้พงเลยมันมีมีข้อที่สั่งหลายๆหลายเมียวนี่ครับเนาะในนั้นสิให้ติดต่อเลยก็สร้างขวัญมันเขาค่อยกาตีเหลออันว่านั่นได้ต้องโทษถามเขาวันไหนนี่ครับเนาะคนเมืองนำคำก้นหนึ่งลันว่าก้นซึกเขามาปันแห้งเฮงหลิกนี่ครับเนาะมันเรียกว่าเฮงนี่ครับมาปันเฮงหลิกเสียเยี่ยวก็ไม้พ้นเฮากับสิบไม้พ้นอันเขาปันไว้นั่นสีเฮากว่าส่งสร้างขวัญปันเขา ยามเหลียวเขาเก็บขอนอ่าขึ้นมาหาวเฮียงอันเก็บนำลือสิกมึกมือป่นมา สองสาม ปีนั่นนี่ค่ะเนาะต่อเหลียวเขาเก็บจอมห้านขายโคห้านกุนจื้อในอ่ามือวงป่นมานั่นอ่าเขายามเก็บแผวในกาดก่อนว่าไหนนี่ค่ะเนาะในเป็นก้นในปุ่นตีลาดในหนังไหนนี่ค่ะยามเหลียวในจีเวงน้ำคำในอำอำเลือกห้านขายโคเย้าซึกเทียนอีเขาเขาเก็บกูห้านนอกหรือนั่นอ่าเก็บปลาแทงอ่าขวัญเฮือนเยจื้อในว่าไหนนี่ค่ะเนาะอ่าติดช่างเฮือนใหม่ติดช่างเฮือนใหม่จื้อในแทงลูกก่อนก้นนำคำลัดนี่หนังไหนอันนี้เก็บขวัญในห้านขายโกขายโคขายเล้งโคกุ่นเนื้อกาดเนื้อชาเจ้าไหนกะยก็ขวัญเฮือนขวัญเย่ก็เลยใส่นี่ครับมันยำมีอยู่ค่ะห้าเฮาค่ะอ่าเฮือนอันเฮาคาเราอยู่เฮาคามีเงินอยู่เฮ็ดเฮือนในต้องกับสร้างขวัญมันเขาเนี่ยมันมันยำมีอยู่ห้ามือกูปอกนี่ค่ะเนาะมันมีค่ะอ่าข้าวลัดก้อยตอบก้อยเฮ็ดไหนค่ะเนาะมันมีค่ะอันในเขามันเป็นมันจังว่าตั้งอ้างอิงเขาอ่าไล่ใครหาเก็บเงินเก็บมันจังว่าอาธรรมะติ๊กติงใครไล่เงินเปิ้นขนาดเนาะอ้างอิงเอาขอนนั่นขอนในนี่ค่ะเนาะอิงเนื้อลองในสีเจ้าหั่นอ่าเขาเลยเก็บของกันนะเหมือนเหมือนนั้นหนังเก่ามือป่นมาวันที่สิบห้า หกเดือนปีสองพันยี่สิบเอ็ดนั่นก็นางหญิงกวนเมืองนำคำก็หนึ่งอำเสอควันอ่าอันซึกเทียนอีเขาย้อนนั่นแลสีมีซึกเทียนอีอ่าเจ็ดเป็ดก็เข้ามาติงงับตัวอ่าถึงตีเฮือนเยยามกลางค่ำพ้อง เอ พี พี เขาเกจอยลัดปัญหาปล่อยปันขึ้นเฮือนนั่นซึกเทียนอีลาดว่ายับก้นพิษว่าไหนนี่ค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นลองอำเป็นผู้หญิงก้อนหนึ่งอำใส่บันคอนซึกเทียนอีแค่อ่าเขาจู้วันเอาแห้งก้นมาเจ็ดเป็ดก็มาเงียบดีเฮือนว่าไหนนี่ค่ะเนาะก้อยกาถูกจึกอ่าถูกจุ้มโอยหลีอ่า เอส พี พี ซึกใต้ปะทองก็จอยแถมสีเขาดองขึ้นปล่อยมันขึ้นเขาก็ขึ้นลาดว่าอ่าเกลีดว่าเงียบก้นพิษว่าในขณะอันในตั้งหยอกเหรียญหรือลัตตี้ได้จึงในได้เฮาเขาก็ฮู้นี่ขณะมันไปบิญญาเขาก็มันนำหนานะครับ อ่ากำในเฮาคากับด้วยลองอ่าการหากินเลี้ยงต้องเจ้ารถเจ้ากาเมืองใต้ปอดห้องนะครับเนาะว่าตั้งพีซึกเสียมกายก็ พีอันอ่าลงบองจึงยึดอาณาลงบองจึงมันนี่ครับเนาะเออมันเหมือนมือปานลงบองจึงนกยุงยิบกำไว้นี่เนาะ ลุงปองจึงมันยึดอาณาจึงเมืองในมันมีลองหากินเลี้ยงต้องหยาบ ยาก็ตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ก็หาวแห้งมาแทงกำสามในเมืองใต้ปอดห้อง จื้อหลาซิวจังได๋ก็มีคนติดจับก็สองปากปลายเย้านี่ครับเนาะอ่าอันนี้ก็วิลีกูลีเฮติดจับไว้อ่าเพลำไว้เตะนะครับ สิบกว่ากันครับเนาะอ่าเจ้ากาต่างโคกุลอ่าต่างก้นจังได๋ อ่าญาเพ หากินหยับผืดไว้สิอ่า ซึกยึดอาณาจึงเมืองเล อ่า ลองโควิดจังได๋ว่าไหน พ้องซึกมันเมืองมายึดอาณาจึงเมืองมาจางเฮ็ดให้การหากินเลี้ยงต้อง อ่า ลีลีอ่าการหากินเลี้ยงต้อง ลีลีใน ตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ซ้ำเพลามมาแทง ปอกสาม นะครับป้าจิมเจ้าลวดเจ้ากา เลียนจางต่างก้นต่างโคกุล จังได๋เมืองใต้ปอดห้องก็อ่อนกันทบตั้งหยับผืด การหากินเลี้ยงต้อง กันมาหาวแห้งว่าไหน นะครับเนาะ อ่า เจ้ารถเจ้ากาก็ป้องข้างว่านะว่าไหนไว้สีของสีซึ่งมันยึดอ่ามึกมายึดอาณาจึงเมือง มือวันที่หนึ่งสองเดือนปีสองพันยี่สิบเอ็ด ต่อถึง ยามเหลียวอ่ามีข้าวตั้งหมอกหนึ่งปากสี่สิบวันปลายเย้า วานเมืองอ่ำมีลองนิ่มเช้ากัดเย็น เย้าก่อตั้งเป็นโควิด สิบเก้า เพลามหาวแห้ง มาแทง กำสามสี อ่าเจียมก้นเมืองเจ้ากาอันเลียนหับก้น ต่างโคกุลเจ้าในอ่าเลยกึดย่าง กันโจข้าววันไหนตั้งนำสีอ่อนกันทบตั้งหยับผืด กินเจอการตาหากินเลี้ยงต้องในจึงใต้ปอดห่วงวันไหนนี่ครับเนาะ อันนี้เป็นก้นในพื้นที่อ่าบอกค้างจังไหนนะครับ เจ้ากาหับต่างโคกุลอ่าลาเซียวหมู่เจ อ่าลาดว่าอำจังออกตั้งนอกสีเหตุการไลลีลีเหมือน มือกูปอกเย้า อ่า ยอกาก็ เป็นก็ปึงหนึ่งก้นตาหับจางต่างก็อำมีเย้าวันไหน ก้นขึ้นลงลาเซียวหมู่เจ อ่า อำนำเหมือนมือกูปอกเย้า นะครับ อ่ามีสองสามวัน มีสองสามก้อนี่ย้อนนำของเรามีสองสามก้อในก้อยตีเฮ็ดหือกว่าส่งอ่ากาหับจ้างตา ต่อส่งหนึ่งก็ไหลสองหมื่นห้าเหียงเปีย ก้อยน้ำมันก็กาขึ้นว่าไหนอันนี้เป็นเจ้ากาป้องนี่จังไหนนี่ครับเนาะอ๋อมันเป็นจังไหนครับก็ในเลยเจ้ากาเจอหับจางตรงต่างก้นอ่าต่างโคกุนลาเซียวหมู่เจจังไหนก็กำนำอ่อนกันอ่าทบตั้งหยาบผึดเจ้ากาก้นว่นว่าอ่าปอโตกุนกว่าหมู่เจจ่องเตมีก้นต่างโคกุนลงมาขึ้นหือช้ำแทงลองหนึ่งก็สังขึ้นกว่าเย้าตีเอสุดมันก็กากินกาตีนอนจื้อในหูตื้นตีไลเสียงก้อยไหนสังว่าอำอ่าอำกึ่งกาแห้งกันหับจางส่งขึ้นลงมาจังอ่อนกันกึดย่างไว้ว่าไหนแทงภายหนึ่งก็เส้นตั้งหลงอ่าเมืองโฮมตุ่มเวียงหรือลาเซียวหมู่เจจังไหนก็อ่าใกล้ๆมีจุ่มยิบกองกลางเจ้าคือสีเฮลวดเฮกาถามเก็บขอนอ่าก็มีแลจองปาเป็นเป็นตั้งหยับผืดนี่ค่ะเนาะอ่าลองในสีก็เป็นอ่าตั้งหยับผืดตาเจ้าลวดเจ้ากาว่านี่ค่ะเนาะยาก็กุนในพื้นที่ขึ้นสิบลาแทงว่ามือเหลียวในจอมเส้นตั้งหลงในอ่ำมีลองห่มลมสังเยาค่ะจุ่มยิบกองกลางก็ใกล้ๆเฮสีทัดถามเตยถามเหนือกดทัดโคปอกว่าต่างตั้งหมู่เจอ่ายิงแค้นหลีไม่ใจใกล้มีจุ่มยิบกองกลางเก็บขอนอ่าบ่อ่ำปันช้ำยับกวนเสเอาไผจุดเผากาวันไหนนี่ค่ะอันนี้เป็นรองหลุดไม่อ่าเจ้าลุดเจ้ากาก้นหากินเลี้ยงต้องอ่าเจ้าลุดเจ้ากาเจออันต่างโคกุนต่างก้นเรียนหมู่เจลาเซียวยิ่งเหลือที่ไหนในขณะมันเป็นจังไดครับอ่าในเมืองใต้ปวดหอค่ะในมันเป็นจังไดครับมื้อเหลียวลองหากินยาพืชเต๊ะๆนะครับอ่าไหว้สีมันยึดอำนาจจึงเมืองก็วันเมืองก็สุกซักมากกำเหลียวจุ่มยิบกองกลางก็ตื่นชันหาเก็บขอนปืดยื้อกันเอ่อยาก็แทงลองหนึ่งอำกาดปุ่นตาตีมีจุ่มซึกเจ้าคือตัวเจ้าเก่าเกียรติเคก้นเมืองนี่ก็มีอ่ามีแต่จุ่มเจ้าซึกเจ้าคืนกันปืดยื้อกันที่ก้อยในขณะนำเฮาเฮียงมาอยู่มือเหลียวในครับกำในเฮาขาดตัวแทงหกข่าวหนึ่งนี่ครับเนาะอ่านี่ก็เป็นผู้ลักคนโจรอ่าในเมืองใหญ่ผู้ลักคนโจรก็เหลืองหนาว่าไหนในขณะเนาะอ่าไหว้หลังของสีซึกมันยึดอำนาจจึงเมืองผู้ลักก็เหลืองมานะครับคนเมืองปอดเมืองใหญ่ไม่ใจย้อนอ่ำมีลองหุ่มลมนะครับเนาะเมื่อว่าวันที่เช้าสี่หกเดือนปีสองพันยี่สิบเอ็ดก้นวันหน้าแพมอ่ากว่าพันไม่สีกว่าทบหันลดเครื่องอ่าแสนอ่าหนึ่งปากเศร้าห้า
แคนตะ
นี่ครับเนาะ ลำหนึ่ง มันเป็นรถเครื่องนี่ครับเนาะ อ่าส่งมกยุ่มไว้ คิมวันนาแพมในอึ่งนาแพม จีวิ่งเมืองใหญ่วันไหน อันนี้ก็เป็นลวดเผาก็หลายอันวันนั้นได้ก็มีเผา อ่าหู้ไปหู้ไปหู้เจ้าของมันนะครับเนาะ อันนี้ก็หลีพังสติเลยพังพี่น้องเขากวนในเมืองใต้ปะทอง อ่าว่าประจานว่ากูดีๆนี่ครับเนาะรถเครื่อง สังเกตเขาใครไปไว้ไว้ ไว้เปียดอ่าเรื่องหนาล่างแย่ก็ลุ่มลาด้วยถึงเลยอย่าไปปันผัดสายตาจังได๋นี่ครับเนาะเพราะว่า ไว้จอมเฮือนจอมเย็นนี่ก็ซื้อกับโซ่จึกเล็กมาคัดไว้ อย่าไปให้เปิ้นเอากว่าง่ายๆนะครับ มันเป็นจังได๋ครับเนาะ เอาค่ะ อ่าข่าวข่าวเขาก็ มีขนาดอย่างครับเนาะย้อนในพี่น้องเขาเขียนหน้าพาดใจสิ ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์บันทาง Facebook และ YouTube ช่องข่าวได้สยามนี่ครับเนาะมาชมค่ะ